สวัสดีค่ะทุกคน เคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมครับ เวลาที่เราใช้งานแชท A I ไม่ว่าจะเป็น Claude หรือ ChatGPT หรือแม้แต่เครื่องมือสำหรับนักพัฒนาอย่าง Claude Code C L I และ I D E ต่างๆ เช่น V S Code Cursor หรือ Anti-Gravity ของ Google เรามักจะมีความต้องการให้ระบบเหล่านี้ สามารถเรียกใช้งาน n แปด n Workflow ได้โดยตรง หรือบางครั้งเราอยากให้ A I เข้าใจบริบทการทำงานของ Workflow แต่ต้องมานั่งเสียเวลาคัดลอกโค้ด JSON ที่มีความยาวไปวาง เพื่อให้ระบบประมวลผล รวมไปถึงแนวคิดที่อยากจะนำสิ่งที่สร้างใน n แปด n ไปแปลงเป็นหน้าการใช้งาน หรือ Front End ที่เข้าใจง่ายครับ วันนี้ผมจึงอยากมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจาก n แปด n ที่ชื่อว่า Instance-level M C P connections ซึ่งปัจจุบันเปิดให้ใช้งานในรูปแบบเบต้าครับ ฟีเจอร์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาความยุ่งยากในการเชื่อมต่อโดยเฉพาะ โดยอนุญาตให้เราเปิดการเชื่อมต่อ M C P ที่ระดับ Instance ทำให้แพลตฟอร์ม A I ที่รองรับมาตรฐานนี้ สามารถเข้าถึง Workflow ทั้งหมดที่เราเลือกไว้ได้ ผ่านการเชื่อมต่อเพียงครั้งเดียว ด้วยระบบความปลอดภัยแบบ OAuth ครับ จุดเด่นสำคัญคือ เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ตัว A I จะมีความสามารถในการ Discover หรือค้นหา Workflow ของเราได้เองทันทีครับ สามารถมองเห็นรายละเอียด ตรวจสอบสถานะ และสั่ง trigger ให้ Workflow ทำงานได้โดยตรงจากหน้าจอของเครื่องมือ A I นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็น Workflow ที่ใช้ trigger รูปแบบฟอร์ม Webhook Schedule หรือ Chat Trigger ก็ตาม โดยที่เราไม่ต้องสลับหน้าจอไปมา เพื่อเปลี่ยนบริบทการทำงานครับ นอกจากนี้ระบบยังช่วยลดภาระงานซ้ำซ้อนครับ หากเรามีการสร้าง Workflow ใหม่เพิ่มเข้ามาในภายหลัง เราเพียงแค่เปิดสิทธิ์การใช้งาน Workflow นั้น ก็จะปรากฏขึ้นในการเชื่อมต่อเดิมทันทีโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งค่าการเชื่อมต่อใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราสามารถนำ n แปด n Workflow ไปผสานการทำงานร่วมกับเครื่องมือ A I หรือ I D E ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมกันแล้ว เรามาดูขั้นตอนการตั้งค่าใช้งานจริงกันครับ ซึ่งถึงแม้จะดูไม่ซับซ้อน แต่มีรายละเอียดสำคัญที่ผมอยากให้เราทำความเข้าใจให้ชัดเจนครับ สำหรับการเริ่มต้นใช้งาน เราต้องทำการตั้งค่าใน สอง จุดหลักครับ จุดแรกคือการตั้งค่าที่ระดับ Instance ครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Settings ของ Instance จากนั้นมองหาหัวข้อที่เกี่ยวกับ M C P Access ครับ เมื่อเจอแล้วให้กดเปิดสวิตช์ Enable M C P Access ได้เลยครับ การทำแบบนี้เปรียบเสมือนการเปิดระบบเพื่อให้ Instance ของเรา พร้อมรับการเชื่อมต่อจากภายนอกครับ จุดที่ สอง คือการเลือก Workflow ที่เราต้องการอนุญาตให้เข้าถึงครับ เราต้องเข้าไปที่หน้า Setting ของแต่ละ Workflow ที่เราต้องการใช้งาน แล้วกดเปิดสวิตช์ที่ชื่อว่า Available in M C P ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะเฉพาะ Workflow ที่ถูกเปิดสวิตช์ตัวนี้เท่านั้น ที่จะปรากฏขึ้นมาให้ A I มองเห็นและเรียกใช้งานได้ครับ ทีนี้ผมอยากให้เราโฟกัสที่ข้อควรระวังสำคัญ หรือ Key Considerations ครับ ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเรื่องสิทธิการเข้าถึงครับ ระบบ Instance-level M C P ในปัจจุบันทำงานแบบที่เรียกว่า Connection เดียวเห็นทั้งหมดครับ หมายความว่าทันทีที่เราเชื่อมต่อ Client เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Claude Desktop หรือ V S Code เครื่องมือนั้นจะมองเห็นทุก Workflow ที่เราเปิดสถานะ Available in M C P เอาไว้ เรายังไม่สามารถตั้งค่าแยกได้นะครับ ว่าให้เครื่องมือตัวนี้เห็นแค่ Workflow A หรือเครื่องมืออีกตัวเห็นแค่ Workflow B ดังนั้นก่อนจะเปิดสวิตช์ Available in M C P ใน Workflow ไหน ผมแนะนำให้ตรวจสอบให้ดีก่อนว่า Workflow นั้นมีข้อมูลที่ละเอียดอ่อนหรือไม่ หรือเราต้องการให้เครื่องมือ A I เข้าถึงข้อมูลชุดนั้นจริง ๆ หรือไม่ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลครับ เมื่อเราเตรียมการตั้งค่าในฝั่ง n แปด n เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสำคัญต่อมา คือการเชื่อมต่อเครื่องมือ Client ที่เราต้องการใช้งานครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างวิธีการเชื่อมต่อ และทดสอบการใช้งานจริงกับแพลตฟอร์มหลักๆ ครับ เริ่มจาก Claude Desktop กันก่อนครับ วิธีการติดตั้งให้เราไปที่เมนู Setting เลือก Connectors แล้วกด Install n แปด n Connector ครับ ขั้นตอนนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เพียงแค่เรานำ U R L จากหน้า M C P Access ที่เราเปิดใช้งานไว้เมื่อสักครู่ มาวางในช่อง U R L นี้ จากนั้นกด Continue แล้วกด Allow เพื่ออนุญาตให้ Claude Desktop เชื่อมต่อกับ n แปด n Instance ของเราครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ลองเข้ามาตรวจสอบในส่วนเครื่องมือของ M C P ดูนะครับ เราจะเห็นว่ามี tools พื้นฐานให้ใช้งานอยู่ สาม ตัว ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัว n แปด n M C P แบบ Community ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ตัวนั้นจะมีเครื่องมือให้ใช้ถึง สี่สิบสอง ตัวครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมจะทดสอบเฉพาะตัว Built-in ที่เราเพิ่งติดตั้งกันไปนะครับ โดยผมจะลองสั่งให้ Claude ส่งข้อมูลเข้าไปใน Workflow n แปด n ที่ผมได้เตรียมไว้ ซึ่งจะเห็นว่า Claude มีการเรียกใช้งาน Tools ทั้ง สาม ตัวนี้เพื่อทำงาน และเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบใน Slack ก็จะเห็นข้อความที่ระบบส่งเข้ามาถูกต้องตามที่ตั้งค่าไว้ครับ ต่อมาคือการใช้งานใน Lovable ครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Integration แล้วกด Add n แปด n จากนั้นเลือก Install n แปด n ครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อทำเหมือนเดิมเลยครับ คือใส่ U R L เข้าไป กด Add Server แล้วกด Allow ครับ
ทีนี้ผมจะลองทดสอบโดยการสั่งให้ Lovable สร้างหน้า U I สำหรับ Slack Workflow ที่เตรียมไว้ เพื่อใช้กรอกข้อมูลรับสมัครงาน ทั้งชื่อ อีเมล และเบอร์โทรครับ ผลลัพธ์ที่น่าสนใจคือ Lovable สามารถเชื่อมต่อไปยัง n แปด n Instance ของเรา และสร้างหน้า U I ที่ถูกต้องตามโครงสร้างของ Workflow ได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมครับ และเมื่อผมลองกรอกข้อมูล Mockup สำหรับสมัครงานลงไปแล้วกดส่ง พอกลับไปเช็คใน Slack ก็จะเห็นข้อมูลของเราไปแสดงผลใน Slack เรียบร้อยครับ สำหรับสาย Developer ที่ใช้งาน Claude Code ผ่าน Command Line ครับ วิธีการจะแตกต่างออกไปนิดหน่อยครับ เราจะใช้วิธีการเพิ่มค่าเข้าไปในไฟล์ configuration ที่ชื่อว่า .mcp.json ในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเราครับ โดยให้เราเพิ่มชุดโค้ด JSON สำหรับตั้งค่า M C P servers ลงไป ซึ่งในนั้นเราต้องระบุ U R L ของ n แปด n Instance และใส่ access token ที่เราได้จากหน้า M C P access เมื่อสักครู่นี้ลงไปในส่วน authorization header ครับ เมื่อบันทึกไฟล์เรียบร้อยแล้ว ให้ลองเรียก Claude Code ขึ้นมาใช้งานอีกครั้ง แล้วใช้คำสั่ง slash M C P เพื่อตรวจสอบสถานะครับ เราก็จะเห็น n แปด n local หรือชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราตั้งไว้ ปรากฏขึ้นมาพร้อมใช้งานทันทีครับ สุดท้ายนี้เพื่อยืนยันว่าการเชื่อมต่อทั้งหมดสมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะพากลับไปดูที่หน้า M C P Access หลักของ n แปด n อีกครั้งครับ ในหน้านี้เราจะเห็นหัวข้อ Connected OAuth Clients ซึ่งจะแสดงรายการ Client จำนวน สอง ตัวที่เราเพิ่งทำการติดตั้งไปเมื่อสักครู่ครับ และถัดมาในส่วนของ Available Workflows เราก็จะเห็นรายชื่อ Workflow ทั้งหมดที่ระบบอนุญาตให้ Client ภายนอกมองเห็น และเชื่อมต่อเข้ามาใช้งานได้ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของการใช้งานฟีเจอร์ Instance-level M C P connections ใน n แปด n ครับ จะเห็นได้ว่าการที่มีระบบ M C P มาให้แบบ Built-in ช่วยลดขั้นตอนการติดตั้ง และการตั้งค่าที่ซับซ้อนลงไปได้มากครับ ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อโลกของ A I เข้ากับระบบ Automation ได้อย่างไร้รอยต่อ หวังว่าฟีเจอร์นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์โซลูชันใหม่ๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ลองนำไปปรับใช้กับโปรเจกต์ของทุกคนดูนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ